สวัสดีครับพบกับผมนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Story นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ออกใหม่ให้ทุกคนได้ฟังกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Poco นะครับ poco x6 และก็ poco x6 Pro ที่จะเปิดตัวในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผม และนอกจากนั้นยังมี Poco เอ็มหก Pro เปิดตัวมาพร้อมๆกันด้วยนะครับ Poco เตรียมเปิดตัวมือถือใหม่ สอง รุ่นกับ Poco x6 และก็ เอ็กซ์ หก Pro นะครับ รุ่น หก ธรรมดาและก็ หก Pro กลับมาสานต่อความแรงในราคาคุ้มๆ โดยในรอบนี้คาดว่าจะได้ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง และ Dimensity แปดสามศูนย์ศูนย์ Ultra ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ และทั้งสองรุ่นจะนำเข้ามาวางจำหน่ายในไทยแน่นอนเร็วๆนี้ เพราะได้ผ่านการรับรองจากกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Poco x6 รุ่นมาตรฐานคาดว่าจะเปิดตัวในฐานะรุ่นรีแบรนด์ของ Redmi Note สิบสาม Pro ห้าจี ซึ่งจะมีการปรับดีไซน์และปรับสเปคกล้องเล็กน้อย โดยกล้องหลักจะเป็นเซ็นเซอร์ หกสิบสี่ ล้านแทนที่ สองร้อย ล้าน แต่อาจได้กล้อง Ultra Wide ที่มีความละเอียดสูงสุด สิบสาม ล้าน บวกกล้องมาโคร สอง ล้าน และถ้าเป็นรุ่นรีแบรนด์จริงๆ จะได้จอแสดงผล โอ แอล อี ดี หรือว่า โอ แอล อี ดี สิบสอง บิต ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง คูณ หนึ่งสองสองศูนย์ พิกเซล สว่างสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย นิต รองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ Dolby Vision และมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอพร้อมเสริมแกร่งด้วยกระจกจอ Gorilla Glass Victus และให้ขอบจอบางถึง สองจุดยี่สี่ มิลลิเมตร ส่วนด้านประสิทธิภาพนั้นยังคงแรงเหมือนเดิมโดยจะใช้ชิปประมวลผลตัวใหม่อย่าง Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง พร้อมหน่วยความจำแรม แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า บวก รอม ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ส่วนแบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ ข้อมูล poco x6 Pro ก่อนเปิดตัว Poco X6 Pro คาดว่าจะเป็นรุ่นรีแบรนด์จาก Redmi เค เจ็ดสิบ อี ที่เพิ่งเปิดตัวที่ประเทศจีนไปเมื่อเร็วๆนี้ โดยดีไซน์และสเปคทั้งหมดยังคงคล้ายเดิม แต่ได้มีการลดสเปคชาร์จไวจาก เก้าสิบ วัตต์เหลือเพียงแค่ หกสิบเจ็ด วัตต์เท่านั้น ส่วนกล้องถ่ายภาพใช้เป็นเซ็นเซอร์หลัก หกสิบเจ็ด ล้าน มี โอ ไอ เอส บวก Ultra Wide แปด ล้าน มาโคร สอง ล้าน ด้านประสิทธิภาพ รุ่นนี้จะได้ชิปประมวลผลจากฝั่ง MediaTek อย่าง Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra พร้อมความจุ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ บวก ROM ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ สูงสุด สิบสอง กิกะไบต์ ROM ห้าร้อยสิบสอง กิก ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ จอแสดงผลจะใช้พาเนล แอล ที พี เอส โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คูณ สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง พิกเซล สว่างสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย นิต รองรับ Touch Sampling Rate สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ และมีค่า พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนโหมดการแสดงผลยังรองรับ Dolby Vision เอช ดี อาร์ สิบ Plus เอช ดี อาร์ Vivid และ C-Real ขนาดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้า มิลลิเมตร คูณ เจ็ดสิบสี่จุดสาม มิลลิเมตร คูณ แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัม โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง เอ็ม เอส Story ด้วยก็แล้วกันนะครับ มีโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนก็จะมาแจ้งให้ทุกคนได้ฟังฝากดูด้วยก็แล้วกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ